สวัสดีครับผม วันนี้จะพามาหน้าครับมาเบิ่ง บรรยากาศอยู่หน้าพ่อเอก พ่อสวรรค์ละหาครับเบิ่งสวนผักเข้าเลยครับผม มาวานปลามาเบิ่งไอ้ไอ้ที่วานปุ๋ยน้ำเดี๋ยวติดตามกันครับว่าพืชผักสวนครัวปลูกไว้มีหยังนะครับ ตามไปเบิ่งเลยครับผม ครับก็มาเก็บตก วานปุ๋ย จากเมื่อวานนี่ครับวานมาแล้วครับผม ครับใช่ครับ ใช้ทีมคนบ้านนอกหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับผม ไป ทางบอกว่ะ เหลืออีกให้นี่ก็แล้วแล้วครับผัดเชิงครับ ครับก็ไปกู้เบ็ดขึ้นมาจากหนองแล้วครับใส่ไว้ปลาไหลเมื่อวานนี่ เก็บกู้ขึ้นมาไว้ใส่ครับผม กลับมาว่านปุ๋ยต่อ ครับก็ เดี๋ยวเขามาว่านปลากันที่สระไป ทอดกินนะครับผมมื้อนี้ อยู่บ้านพุ่นละ เออ ครับ แม่จ่อยกับยายแหล่เพิ่นมาเสียหญ้าครับ ไปยังเกาะ
เอามาทายายนี่เรียกว่านี่ แล้วก็
ครับ
นี่อันขาว
เพิ่นมาเสียหญ้าเสียผักกันนี่แหละครับ อยู่ให้อยู่หน้าคือเก่า
คนเป็นนอกกินหยังล่ะน่ะน่ะ
เออเสียวันปลาไปทอดกินมื้อนี้
คนเป็นนอกกินหยังชัว
สระน้าเฮาเลยครับผม ครับเพิ่นก็มาปลูกขนุนไว้อยู่นะนี่ละ เสียหญ้านำ
พูดพูดคนเป็นนอกไปพูดแล้วนะพูดคนเป็นนอก
ทางแม่จ่อยกับยายแหล่เพิ่นมาหน้าเสียหญ้าเสียผัก ม่วงกำลังติดดอกนะครับนี่เป็นหน่วย โอ้ย อยู่ให้อยู่หน้าเฮาครับเนี่ยอยู่สวนพอได้กินบักพริกเนี่ย บักเขือเนี่ย บักพริกครับ มันงามๆ ปลูกกล้วยน้ำครับ
เราเสียเต็มอยู่ก็เลยไปขอเสียคนนี้ว่าจะปวด
ปลูกผักสวนครัวพืชไร่เขาแล้วพอได้กิน ดีก็ไปซื้อเขา ครับก็เอาลองเอาลิ้นจีมาปลูกเพิ่งอยู่อีสานมันจะเกิดบ่ครับนี่หน่วยโคโลเคเลียครับ สิบตายก่อนบ่ครับนี่ ครับก็ปลูกกันไปผสมผสานกันไป
บ่มีจอยมึงก็ใส่บางที
กล้วยน้ำ ปลูกกล้วยพอได้กินน้ำ บ้านเฮาครับ ครับอันนี้โครงการ เอ่อสวนบักนาวเพิ่น ปลูกมานี่จักปีแล้ววะนี่เฮ้ยปุ๋ย แม่นสี่ห้าปีแล้วครับปลาบักนาวนี่ปลานี่ สวนบักนาวเพิ่น พอได้กินอยู่เด้ครับนี่ แต่ว่ามันแรงแน่ช่วงนี้หาแรง พอได้กินอยู่ครับ สวนนี้ ตอนหน้าฝนเกิดหลายๆ หาแรงก็มีเนี่ยพอได้เล่ม กินครับ สวนบักนาวพ่อเอกปลูกไว้ครับนี่ สวนสว่างระหานะครับนี่พ่อเอกไร่พ่อเอกนะครับผม ครับผุดผุดผักสวนครัวอยู่หน้าห้อยนะครับผม ข้างหน้าเนี่ย ผักบุ้งกินเนี่ย อันนี้โหระพาครับโหระพา อันนี้สลัดครับเป็นสลัด ปลานี่ก็เป็น ปลาบะเขือคืนน้ำผสมกันไป พริกน้ำครับผม ปลูกตะไคร้นะครับ ครับเพิ่นเสียหญ้าบะเขืออยู่ ทางพุ่น เก็บปุ๋ยเพิ่น ของหน้าเพิ่น อันนี้ก็เป็นขนาดแกมไว้บะเขือ เขืออัน พ่วงว่าอยู่นี่ครับให้ปลูกไว้นี่ ครับสลัดน้ำ กับบรรยายครับบรรยายสวนอยู่สวนนี่นะฟัง สักคลิปหนึ่งเพราะว่าเปิดไลฟ์คลิปเลยยังไม่ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง ครับผม ผ้าก็มีอัน ต้นสองต้นนี่นะครับสามต้นนี้ยังบ่ปลูงปลูกต้นหนึ่งพอเอกแล้วปลูกไว้ ครับก็ผักอีตูน้ำ บักฮุ่งเนี่ยก็ หลายอย่างปลูกหลายอย่างอยู่นี่ครับ สลัดเนี่ย ครับมะเขือขึ้นก็ ตั้งโอเขาตั้งโอเขาเอิ้นเขาเขาเอิ้นยังก็ ขึ้นช่ายครับขึ้นช่ายครับ ตั้งโอขึ้นช่ายเขาเอิ้นขึ้นช่ายเนาะนี่ มะเขือปลูกไว้เขาได้กินน้ำ บ้านน้ำไห้น้ำหน้าให้แล้วไม่ได้ไปซื้อเขาครับ มันก็เป็นหมากเราอยู่นี่ ครับนี่ครับวิธีการเอาตัวรอด ช่วงนี้ครับเศรษฐกิจช่วงนี้ก็ อันนี้ครับพอเพียงไปก่อนครับเอาศาสตร์พระราชามาใส่ ครับสุดยอดครับสุดยอดเดี๋ยวสิวันปลาไปกินครับไปทอด มื้อนี้เดี๋ยวสิวันปลาไปทอดกินครับเดี๋ยวสิให้ ให้ทีมงานลงวันปลาครับมื้อนี้หรือสิผมนี่แหละของสงสัยจะเป็นผมในที่วัน มื้อนี้ครับ ผักปังก็มีครับผักเมกมื้อนี้กินกันลาบงัว ผักปังกันลวกจิ้มเจียวปนปลานี่แซ่บครับ นี่ครับต้นผักเมกครับ สุดยอดครับกินลาบงัวผักเมกนี่ เนี่ยครับสวัสดีช่องนะครับผม สวัสดีช่องคนคนบ้านนอกนะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับนี่ยายเหล่นะครับครับ เจ๊ปุ๋ยเพิ่น
คนเจ้าไรเจ้านะ
เพิ่นมาเสียหญ้าอยู่ให้อยู่หน้า เฮานี่แหละครับบรรยากาศอยู่หน้าเฮาอยู่สวนเฮานี่แหละครับ
นี่ไรเจ้าหน้าร้อยเปอร์เซ็นต์
กับชาวนาร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ยายว่า
เอามันก็จะเป็นที่เป็นตั้งใจมีจอย
ไอ้ทีมกัน
บอกว่าเอา
วันปุ๋ยต่อครับ
อุ้ยแมงบอกว่าเอามันผลประมาณนั้น ว่ามันไง
ชายทีมคนบ้านนอกหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับผม
ว้ามันคือดูแต่น้าผู้ชายอ่ะ
ก็เป็นปุ๋ย ปุ๋ยชีวภาพครับเพิ่น ผสมยูเรียเพิ่นเอามาใส่ นี่นะครับ ใส่ข้าวใส่ผักมะเขือ น้อยเนี่ยมะเขือ เงี้ยวเนี่ยครับนี่ บ้านเท่านี้ละโอ้ย น้ำพริกกะปิครับเอาไปมะเขือเงี้ยวนี่ ทอดชุบแป้งเนาะ ใส่ไข่ น้ำพริกกะปิครับผม นี่ครับให้นะครับสวนพอสว่างนะหาครับผม
เฮ้ยสงสัยเรื่องความพอสว่างนี่เป็นผู้ใดนอ
ครับพ่อเอกนี่นะครับพ่อเอกบ้านเฮา
เอาผมนี่แหละครับ
เจีเป็นว่าเสียหยาครับผม บะเขือยังครับนี่
ขอ
บะเขือเพาะ กำลังงามครับกำลังงาม ครับ ต้นแค่เขาก็ปลูกไว้อยู่ครับที่นี่ พอได้กิน ยอดกินดอกมันดอกแค่ ต้นแค่ครับปลูกไว้ข้างสระ กินดอกกินยอดมันครับพอได้กิน ข้าวนี่ครับ
เด้อ มาเอาหยาเด้อ
ครับ ยายแหล่เอิ้นน้ำหม้อว่าเอาหญ้าครับไปงัว ครับบรรยากาศครับผม
เบียร์จะขวดนี่นะ
<laughs> ไปทีมนวันปุ๋ย บรรยากาศครับไล่พ่อสว่างละหา พ่อเอกครับพ่อเอกกับพ่อพ่อตาผมนี่แหละ ครับ ให้พ่อเฒ่าผมนี่แหละครับผม ผมก็เป็นเคยเพิ่น กลับมาชมเมืองครับผมบรรยากาศดีครับ ครับก็ ยายแหล่ก็มาเกี่ยวหญ้าให้งัวเลยครับนี่ ครับไอ้สักดาอยู่นอกอยู่ไทยเห็นยายแหล่ก็ ส่งคลิปมาให้เพิ่นเบิ่งนำได้ครับผมมา อยู่นอกอยู่มันเป็นจังไดบรรยากาศเขาจังอีสานบ้านเฮาบ่ ครับผม เป็นมาเสียหญ้าให้งัวงัวน้ำหม้อบ่ยาย
เออยายว่าเป็นปวดหัวหรอกว่าสั่งไว้เจียวให้มันเจ้าปวด
โอ้เกี่ยวเอาเกี่ยวให้มันน้ำหม้อเนาะมันจะเปลี่ยน ผู้ใดไปเกี่ยวอยู่หนองผู้
บักแหลมคือเป็นตะวนบูดก่อนอ่ะ
ผมยังลงไปเก็บไอ้เบ็ดปลาไหลขึ้นมาเมื่อกี้นี่
วนบ่แหลมกับแม่นบักวน
น่าสิเมียนเกี่ยวอยู่ยอดหญ้าอยู่นั่น
เราบ่ได้ไปดอก
วนเกี่ยวขึ้นสูงดอกวนมาเกี่ยวตาม
ครับผมก็อยู่ให้อยู่หน้าคือเก่าครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวก็จะได้ได้อะไรเดี๋ยวพี่อยากมาซื้อชุดซุปเปอร์แมนมาให้
ครับน้ำหมอกับมาหน้านะครับมาเอาหญ้าไปให้งัวไม่มาน้ำหมอ ครับ เข้าห่างแหครับน้องสะ
ป่ามันหนีเนี่ย
วานปลาไป
หัวอาหารบ้านป่ามันหนีเนี่ย
เอ่อ ทอดกินอยู่บ้าน ที่ห่างแหครับหนึ่งสองสามนะครับนี่ ไอ้ส่วนไอ้ไม่ใช่ฟิวเลยสอนนี่ พ่อฟิวครับพ่อฟิวอ่ะ สอน อาจารย์อาจารย์เป็นสอนมันแห ไปมาลงมาพบกัน
ไปเด็ดเนาะ
ว่า วันป่า
เด็ดแหแล้วก็เป็นนอกไป เอาไปเลยผม อ่ามาแต่ว่ามันไปเบิด ยายมันเป็นบาป
บ่ได้จักสิว่าจังไงปลาอยู่ในสาครับผม
ไปเด้อพ่อใหญ่เอ้ย
ครับ ไปทอด
เจ้าอ่ะ
กินแรงครับผม
ลูกไอ้ร้าน
ถ้าบ่ได้จักตัวนี่ เงิดเงิด
ครับผมมาเบิ่งกันครับ ผลงานครับผม ครับถือบ่เนาะนี่อุ้ยปลาขึ้นตัวหน่อยแท้ ครับมาเบิ่งกันครับพี่น้อง
ไว้จาน
อุ้ยตัวเดียวครับ <laughs> ทำไมเจ้าของนะครับเขาว่าปลา ลองมึงดู เร็วเหรอ
เอาที่กันมา ปึ๊บเออมาฐานมา
ครับ ใช้ทีมครับคนบ้านนอกหนึ่งศูนย์หนึ่งครับเพิ่นสิดึงครับ เพื่อหลุดมาครับ เทือสองนะครับนี่
โอ้มันกูกลัวจะใช่ปาก
ไพ่ปะ ครับ ใช้ทีมคือปะครับผม ไอ้ทีมคนบ้านนอกครับ
ป๋าป๋า
ไพ่แล้วครับไพ่แล้วครับผมผม ดึงแล้วดึงไงนะครับดึงเย็นไงนะครับนี่ บาทสองนี่ถือปะครับนี่ เฮ้ย คือมีดเถอะ <laughs>
มันก็เป็นจังซี่
พันลงมือนะครับนี่จับดีๆที่ล่ะ เอาจอมนี่นะเอาจอมนี่ล่ะจอมอยู่ใส่
พี่พี่ว่ามาเห็นจอม
โอ้ยจอมมือ
ปลาสิหลุดอยู่
ตาย
เดี๋ยวได้ตัวเดียวอีกยาได้สองตัว
จอม จอมมือ โอ้ย เถื่อสองในสองตัวอยู่ครับผม
เทื่อแรกได้ตัวเดียวเทื่อสองก็ได้สองตัว
เอาจาก สี่หาตัวพอได้ทอดกินเลี้ยงมุมเลี้ยงนะครับผม ผม กี่คนบ้านนอกหวานครับไอ้ทีมดึงนะครับผมนี่ ทีมคนบ้านนอกดึงนะครับผม เบิ่งกันครับพี่น้องครับจ้าจ้าครับ <laughs> หมันมาครับหมันมาครับ เทือสามแล้วครับบ่ได้เมื่อบ้านครับ ครับบ่ได้คลิปนี้ให้หล่นหัวนะครับผม ไอ้ทีมมา ดึงค่อยๆเลยครับมันจะออกครับ
ปลาตามบ่ละที
ดึงแห้งไหนครับออกครับ เป็นไหนครับ เป็นไหนครับโอ้ย ได้หาตัวเลยครับผม ลงกับของเก่าสามตัวครับ ดึงแห้งพดเนาะ
แม่ละผู้ถือเงี้ย
ดึงแห้งพด ครับผมสุดยอดครับวันนี้เอาละสามีละ คลิปนี้ครับผมสุดยอดครับมันมัน ครับก็มานับสกอร์ครับว่าได้ได้เจ็ดตัวครับวันนี้ ที่ซ้ายนี่แหละวัน ไปกินแรงเขาครับ แต่อยู่ประมาณ หาหกตัวครับปลานิ่นครับ กับปลาดุกตัวหนึงครับพอได้แล้วแรงครับผม ไปครับคลิปนี้ก็จบกันสำนี้นะครับคลิปหน้าจะมากันไหมครับติดตามกันต่อนะครับ อี พี หน้านะครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ